จากที่เราเคยอ่านหนังสือมากมาย เราเคยอ่านเจอว่าในศาสนาพุทธบางนิกาย ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต แต่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านจากชีวิตนี้ไปสู่ชาติหน้า ในเมื่อความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต ความตายจึงไม่สำคัญเท่ากับการเตรียมตัวตาย เพื่อให้พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งแวดล้อมใหม่ของชีวิต หนึ่งในวิธีเตรียมตัวตายที่พุทธศาสนาเน้นมากก็คือ มรณสติ อันเป็นวิธีคิดที่สอนให้พิจารณาว่า ความตายเกิดขึ้นได้เสมอ และเกิดขึ้นได้กับทุกคน คนที่เตรียมตัวตายมาดีแล้วด้วยหลักมรณสติ เมื่อความตายกระโจนเข้าใส่ ย่อมมีสติควบคุมตัวเองได้ เพราะการตายหมายถึงสภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณใช้งานต่อไปได้อีก แต่วิญญาณยังคงอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้ว ทั้งนี้สภาพการตายจะบ่งบอกให้รู้ว่าจิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติหรือสู่นรกภูมิ เมื่อวิญญาณออกจากร่าง วิญญาณจะไปที่ไหน แต่หลังจากที่คนเราตายประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ปกติแล้วจะไม่รู้ตัวว่าตนเองตาย หลังจากนั้น เจ็ด วันให้หลัง จึงจะรู้ว่าตนเองตายแล้ว วันนี้เล่าไปเรื่อย จะเล่าถึงปรากฏการณ์ สี่สิบเก้า วัน ชีวิตหลังความตาย แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง รบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ปริศนา สี่สิบเก้า วัน ชีวิตหลังความตาย ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็ได้เริ่มต้นขึ้น เปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์นี้ไปได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น เจ็ดวันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้ายเหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณไปถึงก็จะเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเมื่อเห็นดังนั้นก็จะกระโจนเข้าขย่ำขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงดงหมาป่าก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง ทำให้พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอันตรายอันใด วิญญาณผู้ประกอบกรรมดีจึงผ่านด่านนี้ไปได้โดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สอง เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่านเมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาปก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้ในเวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงด่านประตูผีจะได้รับการต้อนรับ และสามารถผ่านด่านนี้ไปได้โดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สาม เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลกถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้และถูกบังคับนำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไรภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติหลังจากนั้นก็จะถูกควบคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษเมื่อวิญญาณบาปเริ่มสำนึกผิดตอนนี้ก็สายเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงจะได้รับการต้อนรับ เจ็ดวันรอบที่สี่ เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทองการขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์เขาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาสูงซึ่งตามความเป็นจริงแล้วแม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ เจ็ดวันรอบที่ห้า วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ก็จะได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกเสียใจกับการตาย ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนเองได้เสียชีวิตไปแล้วไม่อาจกลับบ้านได้อีก เจ็ดวันรอบที่หก เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้วถ้าบุญมีมากกว่าบาปก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิถ้าบาปมีมากกว่าบุญ ก็จะส่งไปยังนรกภูมิรับทุกข์อย่างเวทนา เจ็ดวันรอบที่เจ็ด เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายมีชีวิตอยู่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้องก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัว ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ขอให้ทุกท่านในขณะมีชีวิตอยู่นั้น เร่งสะสมบุญและความดี ความดีจะเป็นสิ่งเดียวที่ติดตัวท่านไปตลอด ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงหมั่นทำความดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ